สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาติดตามรายการ Set Face to Face นะครับ เรามาพบกันพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจ ร่วมพูดคุยกันกับแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องช่วงปลายปีแบบนี้นะครับ บรรยากาศการลงทุนต่างๆ ปัจจัยแวดล้อมนะครับ ทั้งต่างประเทศในประเทศเนี่ยมันเอื้อต่อการลงทุนมากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้เราก็เลยเชิญคุณไพบูลย์ นรินทรางกูรนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบล.ทิสโก้เนี่ยมาร่วมพูดคุยกัน พี่ทอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอยครับ
ครับผม ปีนี้เหลืออีกแค่ 2 เดือนแล้วนะครับ เอาปัจจุบันนี้ก่อน ปัจจัยแวดล้อมต่างๆเนี่ยคุณไพบูลย์มองว่ามันเอื้อต่อภาพของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอยู่มากน้อยแค่ไหนครับ
ตลาดหุ้นไทยจริงๆผมคิดว่าเราน่าจะ อยู่ในช่วงที่ค่อนข้าง มีเสถียรภาพแล้วนะครับ
ครับ
คือถ้าดูจากการ ปรับขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยเราก็ค่อนข้างที่พยายามจะยืนอยู่ตรงประมาณ 1,300 จุดที่เราอยู่วันนี้เนี่ย ที่ว่าระดับนี้น่าจะเป็นระดับที่ น่าจะพอจะยืนอยู่ได้นะครับ
อืม
นี่ถามว่าจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันก็คงขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับในประเทศเราเองก็คงเป็นเรื่องของ
ครับ
การเลือกตั้งที่กำลังจะมีเข้ามา
ฮะ
เพราะผมคิดว่า จุดสนใจของนักลงทุนเนี่ย ถ้ามองวันนี้ออกไปเนี่ย
ครับ
มันก็เหลือเวลาไม่นานละสำหรับรัฐบาลเองเนี่ยที่จะอยู่ ในวาระการบริหารประเทศฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าความสนใจก็จะมุ่งไปสู่การเลือกตั้งคราวหน้า
ครับ
ซึ่งก็น่าที่จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้ดัชนีสามารถยืนอยู่ระดับประมาณนี้ได้เพราะว่า
อืม
ผมคิดว่าส่วนใหญ่เวลาจะมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ย นักลงทุนก็มัก จะมีความหวังมีความคาดหวังที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับว่ารัฐบาลชุดใหม่ก็จะเข้ามาทำสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ อืม
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยมองว่า ถ้ามองในแง่ downside risk ของตลาดหุ้นไทยไม่น่าจะมีมากในระดับนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเทียบกับต่างประเทศซึ่งเป็นปีที่
ครับ
ทั่วโลกเขาดีกันมากๆเลยนะครับ
ใช่
จริงๆดีมาตั้งแต่2ปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยปีนี้เป็นปีที่3ที่ทั่วโลกก็ยังดีอยู่มากๆ
ครับ
ขึ้นเฉลี่ยก็ประมาณ 20% นะครับก็เป็นอย่างนี้มาตลอด3ปีต่อเนื่อง
อืม ฮะ
แล้วปีนี้โดยเฉพาะปีนี้เองเนี่ยถ้าไปดูหลายๆตลาดเนี่ยแทบจะไม่มีตลาดไหนที่ติดลบเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตลาดที่ปรับขึ้นก็จะปรับขึ้นกันเยอะมากเลยโดยเฉพาะใน
อืม
เอเชียในพวก emerging market ก็ขึ้นกันเฉลี่ย
ครับ
30% เลยนะถ้าดูจาก index ของ MSCI
อืม อืม
มันก็คือถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆหาปีแบบนี้ไม่ค่อยได้โดยเฉพาะในเอเชียกับ
อืม ครับ
emerging markets นะฮะ
อืม
2ปีที่ผ่านมาจะเป็นปีของตลาดพัฒนาแล้วแต่ปีนี้เป็นปีของ emerging market เป็นปีของเอเชียแถวนี้โดยรวมเลย
ครับ
ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าตลาดไทยเราก็ยังไม่ฟื้นสักทีเนี่ย
อา
ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าถ้าแบบนี้เนี่ย มันก็ยังมีความคาดหวังรออยู่นะครับในปีหน้าว่าแนวโน้มน่าจะดีขึ้นได้
ครับ ถ้าไปดูปัจจัยต่างประเทศล่ะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นต่างประเทศเขาขึ้นมากันเยอะๆเนี่ยเรื่องดังกล่าวนี้ยังส่งผลเชิงบวกอยู่ต่อเนื่องไหมครับบางคนกลัวว่าเราจะคร่อมรอบหรือเปล่าคือเขาขึ้นจนจะเริ่มหยุดขึ้นแล้วหรือเปล่าปัจจัยต่างประเทศยังเป็นบวกอยู่ไหมครับ
มันก็จะมีหลายปัจจัยนะครับ แต่ปัจจัยหลักๆเลยอะที่เป็นตัว ผลักดันตลาดหุ้นให้มันขึ้นมา อีกขยักหนึ่งได้เลยตลาดหุ้นโลกเนี่ยก็คือเรื่องของพวก AI นะครับ
ครับ
คือถ้าเราไปดูเนี่ยจริงๆตลาดหุ้น ก่อนที่จะมีที่มาของ AI เนี่ยก็ดูเหมือนทุกคนก็เริ่มมองไม่ค่อยเห็นว่าเอ๊ะมันจะมีปัจจัยอะไร
ฮะ
ที่จะมาดันตลาดหุ้นให้มันขึ้นไปได้มากกว่านั้นนะครับอันนี้พูดถึง
ครับ
ต่างประเทศก่อนนะครับ
อืม
อย่างของอเมริกา 2 ปีที่แล้วถ้าเรามองออกไปเนี่ยมันก็คนก็เริ่มที่จะตันๆแล้วนะครับ <laughs> นักวิเคราะห์ต่างๆ ก็เอ๊ะมันไม่มองไม่ค่อยเห็น catalyst ที่จะมาดันตลาดหุ้นให้ขึ้น
ฮะ
แต่พอโอ้คุยกันเรื่อง AI พอมี Open AI มี ChatGPT มี NVIDIA อะไรเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นตัวจุดกระแสอีกตัวหนึ่งเลย
อืม
แล้วก็นำมาซึ่งการลงทุนต่างๆ มากมาย การประกาศการลงทุนเกิดขึ้น แล้วมันก็เริ่มมีบางบริษัทเขาก็เริ่มเอา AI ไปใช้ แล้วก็ได้ผลออกมาสู่ไอตัวผลประกอบการเขาที่ดีขึ้นด้วย
ครับ อืม
แต่ตัวนี้มันก็เลยทำให้ตลาดก็ลากขึ้นมากันอีก
ครับ
แล้วก็หลาย ๆ ตลาดเนี่ยหลาย ๆ ประเทศที่เขามีพวกหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์อะไรพวกนี้เขาก็ได้ประโยชน์ไปอีกขยักหนึ่งนะครับ
อืม
นอกจากเรื่องของดอกเบี้ยที่กลับสู่ขาลงด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวปกติที่ทำให้ สภาพแวดล้อมมันดีขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่มันได้ปัจจัยเรื่อง AI เข้ามาเสริมเข้าไปเนี่ยมันก็เลยทำให้ตลาดยิ่งฟื้นกันแรงมากนะครับ
ครับ อืมครับ
แน่นอนทุกคนก็คิดว่าตอนทรัมป์เข้ามาเนี่ยเริ่มมาทำเรื่อง trade war เริ่มมาทำเรื่อง tariff ต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นตัวฉุดไหม สุดท้ายก็ไม่ฉุดนะเพราะทรัมป์ก็คือทรัมป์นะครับตอนแรกถึงแม้เขาจะออกมาบอกว่าเขาไม่ได้สนใจตลาดหุ้นแล้วนะรอบนี้นะรอบนี้จะโฟกัสไปเรื่องที่จะเป็นจะต้องทำก็ต้องทำนะครับ แต่สุดท้ายเขาก็หนีไม่พ้นนะครับ ว่าจะต้อง เหลือบตามามองตลาดหุ้นนะว่าตลาดหุ้นเนี่ย ดีหรือไม่ดียังไง เพราะสุดท้ายทรัมป์ก็เป็นนักธุรกิจเป็นนักลงทุน
ครับ
ซึ่งเขาก็เข้าใจนะครับ
อืม
ว่าตลาดหุ้นก็มีความสำคัญ โดยเฉพาะรัฐมนตรีคลังของสหรัฐเองก็เป็น คนจาก private equity เป็นคนจาก hedge fund อยู่แล้ว เขาเข้าใจการลงทุนดีอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
วันนี้เราก็เลยได้สภาพแวดล้อมข้างนอกที่เอื้ออำนวย แล้วก็ยังมีการลดดอกเบี้ยลงมาอีกนะครับแล้วมีเรื่อง
อืม
AI มีอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ
ครับ อา
นี่ปัจจัยในอนาคตก็ต้องมาดูว่ามันจะมี ปัจจัยอื่น ๆ อีกหรือไม่ ผมคิดว่าธีมของ AI เนี่ย ถ้าธีมหลักเลยก็คงจะรับรู้กันไปค่อนข้างเยอะแล้ว นะครับ จากนี้ก็จะเห็นว่าในต่างประเทศเขาเริ่มจะมอง ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ลงมาแล้วแถว 2 แถว3แล้ว
อาใช่ ครับ
ว่าไอ้แถวแรกเนี่ยมันก็ซื้อกันไปหมดแล้วนะครับอาจจะขึ้นได้อีกไม่มาก
อืม
ก็หาแถว
ครับ
2 แถว 3 พวกที่ได้ประโยชน์ทางอ้อม อย่างเช่น Data Center อย่างเช่นพวกบริษัทไฟฟ้าอะไรต่างๆ
อืม
ก็ลงมาเรื่อยๆของไทยเราเนี่ยผมคิดว่าเราก็ต้องพยายามจะหา
ครับ
จุดที่ไปเสริมตรงนี้ได้
อืม
อย่างของเราก็จะมีเรื่องการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า ตรงนี้น่าจะดึงความสนใจเข้ามาได้ระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วพอผมเชื่อว่ารอบนี้เนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยของประเทศไทยเองเนี่ยการแข่งขันด้านนโยบาย น่าที่จะ น่าสนใจว่า พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยยังจะชูแต่เรื่องของประชานิยม
ครับ
หรือว่าจะเริ่มมาพูดกันเรื่องการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ
อืม
ซึ่งผมเชื่อในแนวหลังมากกว่านะครับผมคิดว่า
ครับ
ถ้าดูจากการ เริ่มหาเสียงนิดๆนะครับของแต่ละบางพรรคเนี่ยก็จะเริ่มพูดกันเรื่องการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจแล้ว
อืม
ไม่ได้เน้นแต่ว่าจะแจกเงินแจกเงินเหมือนในอดีตที่ผ่านมา
อืม
ซึ่งอันนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
ครับ
และเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นจุดที่จะสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนได้
อืม
อย่างน้อยๆก็ในช่วง ก่อนเลือกตั้งและก็หลังเลือกตั้งในช่วงแรกๆเนี่ยเพราะว่าทุกคนก็อยากเห็นการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเศรษฐกิจไทย
ครับ ครับ อืม
แล้วตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นหลายๆพรรคแล้วผมเชื่อทุกพรรคคงหนีไม่พ้นจะต้องพูดเรื่องนี้
ครับ
นะครับแล้วก็จะต้องหานโยบายที่จะมาแข่งกันเรื่องนี้ว่าจะทำยังไงที่จะปลดล็อกกับดักเศรษฐกิจต่างๆของเราทำให้เรากลับไปขยายตัวได้ดีขึ้นในอนาคต
อืม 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 ครับ ครับแล้วถ้าโฟกัสที่ตลาดทุนล่ะครับรัฐบาลชั่วคราวชุดปัจจุบันดูจะเข้าใจเรื่องของตลาดทุนอยู่มากพอสมควรเราพอจะคาดหวังได้ไหมครับว่ารัฐบาลชุดต่อไปจะสนใจเรื่องของตลาดทุนเพราะว่ามันก็จะมีผลหลายเรื่องโดยเฉพาะ Wealth Effect ที่จะส่งผลให้คนไทยอยู่ดีกินดีขึ้นมีแรงใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นด้วย
ก็ยังเป็นที่ ทำได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับผมคิดว่าจ
<chuckles>
ริงๆแล้วเนี่ยผมก็ยังอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยเห็นความสำคัญของตลาดทุนมากกว่านี้นะครับ
ครับ อืม
จริงๆก็เข้าใจว่าเขาก็มีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรแต่ว่า
ครับ
ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดทุนมันสามารถช่วยได้เยอะเลยจริงตลาดทุนก็คือเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ไม่เคยได้รับการพูดถึง
อืม ครับใช่
จากรัฐบาลรัฐบาลจะมักจะพูดถึงว่าโอเคเครื่องยนต์เศรษฐกิจหลักของเราก็คือเรื่องการท่องเที่ยวแต่นี่ท่องเที่ยวซบเซาไปแล้วทำไงดีอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
ทุกคนลืมหันมามองเครื่องยนต์อันใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยก็คือตลาดทุนตลาดทุนเนี่ย
ครับ
มันสามารถที่จะสร้างแรงกระเพื่อมได้อย่างจริงเลยนะครับอย่างจริงจังเลยถ้าเผื่อเราสามารถทำให้ตลาดมันกลับสู่ขาขึ้น
ครับ อืม
สร้างความมั่นใจให้ได้
อืม
นะครับแล้วก็อย่างทุกๆการเพิ่มขึ้น1 บาทนะครับของตลาดทุนเนี่ยมันก็หมายความถึง กำลังซื้อในระบบเศรษฐกิจที่มันสูงขึ้น
ครับ
และยิ่งถ้านักลงทุนเชื่อว่าตลาด หุ้นมันกลับสู่ขาขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
คนที่เขามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการลงทุนเนี่ยเขาจะไปจับจ่ายใช้สอยสูงขึ้น
อืมใช่
นะครับและการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยถึงแม้จำนวนคนไม่มากที่อยู่ในตลาดทุนแต่มันส่งแรงกระเพื่อมได้แน่นอนนะครับเพราะว่า
อืม
เวลาคนเราเนี่ย ได้ความมั่งคั่งหรือรู้สึกว่าความมั่งคั่งตัวเองดีขึ้นเนี่ย
ครับ
จะใช้จ่ายแบบเต็มที่เลยนะครับมากกว่า
อืม
เงินที่มาจากเงินเดือนหรือมาจากโบนัสซึ่งก็ ต้องเก็บไว้บ้างอะไรนี่ครับแต่เงินที่มาจากการเพิ่มขึ้นความมั่งคั่งหรือความรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะนำเอามาจับจ่ายใช้สอยตรงนี้ก็จะช่วยเศรษฐกิจได้เยอะถามว่ารัฐบาลนี้ทำอะไรบ้างหรือยังก็ยังไม่ได้เห็นนะครับแต่ว่าเริ่มมีการพูดออกมานะครับว่าจะเอาแนวคิดที่ทางตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ทางภาคตลาดทุนได้เสนอไป
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
เรื่อง TISA นะครับ Thailand Individual Investment Account เนี่ย หรือ Thailand Individual Savings Account นะครับ TISA เนี่ยที่จะ ให้วงเงินลดหย่อนทางภาษีนะครับก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งแล้วก็ให้แต่ละคนไปคิดกันเอาเองเลยนะครับว่าคุณถนัดลงทุนตรงไหนคุณก็ไปลงทุน
ครับ อืม อืม ครับ
อย่างในอดีตเราอาจจะเป็นรัฐบาลอาจจะเลือกให้ว่าคุณต้องลงเฉพาะ LTF นะ
อืม
คุณลงทุนในหุ้นโดยตรงไม่ได้แล้วเราจะให้คุณ 500,000 หรือ 300,000 แบบไทย ESG รอบนี้อาจจะให้ 500,000 หรือไม่ถ้าใจป้ำหน่อยให้มาเลยล้านหนึ่งนะครับแล้วก็บอกเลยว่า
ครับ
แล้วแต่เลยถ้าเกิดอย่างคุณบอยเนี่ยเข้าใจตลาดหุ้นดีก็ไปลงทุนเองนะครับแล้วก็เอาเงินมาลดหย่อนภาษีได้แต่ต้องลงต่อเนื่องนะเพราะเราอยากให้เงินมาอยู่ในตลาดหุ้นยาว
อืม ครับ ครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นการ ทำสร้าง demand เข้ามาในตลาดหุ้น
ครับ
ขณะเดียวกันก็ ทำให้ ตลาดหุ้นเนี่ย หรือทำให้คนเนี่ยเข้าใจเรื่องการออมการลงทุนมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นแก้ปัญหาฝั่ง demand ไปส่วนฝั่ง
อืม
supply เนี่ยตลาดทรัพย์ก็ทำอยู่แล้วเขาพยายามทำเรื่อง Jump Plus พยายามทำหลายๆทาง
ครับ
แล้วก็ถ้ารัฐบาลเข้ามาช่วยแก้ปัญหาโครงสร้างทางเศรษฐกิจอีกเนี่ย
อืม
มันก็จะไปคู่กันนะแต่ทิ้งไม่ได้คือจะต้องสร้าง
อืมๆ
demand ใหม่ที่ให้เข้ามาเป็น demand ระยะยาว
ครับ ครับ
อันนี้ต้องมาจากนโยบายภาครัฐ
อืม
ซึ่งสามารถทำได้แล้วถ้าเกิดทุกคนเชื่อว่าตลาดหุ้นมันจะดีขึ้นมันจะได้ผลพลอยได้จากต่างประเทศด้วยนะฮะ
ครับ
คือเราคุยกันเยอะว่าต่างประเทศเนี่ย
อืม
เขาได้กำไรไปเยอะแล้ว3 ปี
อืม
ก็เหมือนเราเวลาถ้าเราลงทุนเนี่ยสมมติคุณบอยได้ไปแล้ว 100%เนี่ยในหุ้นบางตัวเนี่ยมันก็อยากจะออกละ
อืม
เพราะว่ามันต้องไปหาที่อื่นลงนะครับ
อา ใช่
วันนี้ตลาดหุ้นไทยกำลังอยู่ในจุดนั้นเลย
ใช่ ครับ
ถ้าเกิดใครที่ลงทุนในเอาแค่ Index NASDAQ นะไม่ต้องลงทุนเป็นตัวตัวอย่าง Nvidia คุณได้ไปหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป็นอาจจะเป็น1,000%เลยถ้าเข้าถูกช่วง
ครับ
แค่ตลาด NASDAQ เนี่ย3 ปีถ้าคุณลงทุนไปเนี่ยคุณได้100%แล้วนะ
อืม
นี่คือ Index NASDAQ
ครับ
ง่ายๆดูง่ายๆหรือถ้าเป็น Index ของหุ้นทั่วไปในอเมริกาก็ประมาณ 6-70%แล้วในช่วง3ปีที่ผ่านมาแน่นอนกำไรระดับนี้กองทุนต่างๆก็อยากที่จะเริ่ม
อืมๆ ครับ
กระจายออกนะ
ครับ
ล็อก profit ไว้เอาออกมาส่วนหนึ่งไปหาที่อื่น
ครับ อืม
ตลาดไทยวันนี้เป็นตลาดที่ perform ได้แย่สุดในโลกนะครับ3ปีที่ผ่านมา
<chuckles> อืม
ถ้าวันนี้เราสามารถ จุดกระแสหรือสร้างความมั่นใจได้ว่า
อืม
เราจะเอาจริงจังแล้วนะกับการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเราจะ
ครับ
เริ่มที่จะหันกลับมามองตลาดทุนว่าเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่สำคัญ
ครับ
นะครับนอกจากจะเป็นเรื่องการระดมทุนแล้วเนี่ยยังเป็นแหล่งการออมที่
อืม อืม
มีประสิทธิภาพที่สุด
ครับ
ตรงนี้ผมคิดว่าถ้าทำกันออกไปเนี่ยแล้วมันสามารถสร้างแหล่งกระเพื่อมได้จริงเนี่ยผมคิดว่า มันจะต่อยอดไปเรื่อยๆนะถ้าตลาดมันเริ่มดีขึ้นต่างชาติก็เลยมองก็จะได้กลับเข้ามา
อืมๆ เห็นด้วย ครับ ครับ
มันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันดีขึ้นแล้วรัฐบาลก็ประหยัดงบประมาณด้วย
ครับ อืม
อาจจะให้เรื่องภาษีแต่มันนิดเดียวเองนะครับที่เราไปลดหย่อนเนี่ย แต่ไอแรงกระเพื่อมไอ้ domino effect ไอ้ที่บอกพายุหมุนหลายๆรอบเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงนะครับถ้าสร้างไอ้ความมั่งคั่งให้มันเกิดขึ้นสูงขึ้นในตลาดทุนเนี่ยมันจะดีกว่าการแจกเงินดิจิทัลมันจะดีกว่าคนละครึ่งดีกว่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
อืม ครับ อืม ใช่เห็นด้วยครับซึ่งเรื่องนั้นก็โอเคเป็นสิ่งที่เราคาดหวังแล้วก็รอคอยกันในอนาคตนะครับแต่บางคนบอกว่าเงินต่างประเทศเนี่ยก็คาดหวังมาหลายปีแล้วก็ยังไม่เห็นเข้าสักทีเอาณปัจจุบันเนี่ยมันพอจะมีความคาดหวังได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับกระแสเงินลงทุนไหลเข้าเนี่ยครับ
คือการลงทุนในหุ้นเป็นระยะยาวนะครับข้อดีของมันคือมันเป็นการลงทุนระยะยาวฉะนั้นเนี่ยคนที่เขามาลงทุนเขาไม่ได้หวังผลระยะสั้น
ครับ อืม
อันนี้เป็นข้อดีสำหรับรัฐบาลนะถ้ารัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยแล้วก็ชูเรื่องการแก้ ปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจไทย
ครับ
นะคือ identify ให้ได้และมี action plan กันออกมาจริงๆ แล้วเริ่มลงมือทำด้วยเหมือนรัฐบาลนี้เนี่ยอาจจะเริ่มลงมือแก้หนี้นะครับอาจจะเริ่มมาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วนะครับแต่ว่าก็มาต่อยอดให้มันจบได้เนี่ย
ฮะ
ถ้าตรงเนี้ย ทำให้เห็นจริงๆว่าประเทศไทยเวลาอยากจะทำอะไรจริงๆแล้วเนี่ยแล้วถ้าตั้งใจทำมันทำได้จริงเนี่ยอันนี้จะเริ่มสร้างความเชื่อถือความเชื่อมั่นได้ละ
ครับ
จากต่างประเทศ การดึงเม็ดเงิน FDI เข้ามาอันนี้ก็สำคัญมากนะครับ BOI เนี่ยที่ผ่านมาอย่างที่เราทราบกันจะให้ตัวเลขการเข้ามาขอ
อืม
สนับสนุนจาก BOI เป็น1ล้านล้านบาท2ปีละติดต่อกันเนี่ย
ใช่ ครับ
ก็ถือเป็นตัวเลขที่ใหญ่นะเพราะไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน เนี่ยปีหน้าเนี่ยถ้าเป็นปีที่ FDI เริ่มเข้ามาจริงแล้วนะครับไม่ใช่แค่มาขอแล้วไอ้คนที่มาขอเนี่ยเริ่มเข้ามาจริงจัง นะครับตรงเนี้ยเข้าใจว่ารัฐบาลนี้ก็พยายามจะแก้ปัญหาเรื่องทำให้มัน fast track ขึ้น
ครับ
แล้วเข้ามานี่อย่าให้เขายากไปขอค่าขอไอ้อะไรอะ
ขอน้ำขอไฟ
ขอน้ำขอไฟ <laughs> มันก็ช้ายากเหลือเกิน
อืมขอใบอนุญาตอย่างเงี้ยยังช้าเลยอืม
ขออนุญาตก็ยากทุกอย่างก็ยากไปหมดหรือว่ามาถึงแล้วเนี่ย
อืม ครับ
พอมองไประยะยาวเราก็ไม่รู้ว่าจะมีไฟฟ้าสะอาดเพียงพอที่ให้เขาใช้ไหม
ครับ
อะไรเงี้ยครับคือหลายๆอย่างพวกนี้เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างหมดเลยนะครับซึ่งผมเข้าใจว่ารัฐบาลนี้เข้าใจดีอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยผมเข้าใจว่าที่กำลังหาเสียงกันอยู่เนี่ยก็คงจะเข้าใจดีอยู่แล้วล่ะ
อืม ครับ
ว่ามันต้องทำอะไรบ้าง ก็ลงมือทำให้เขาเห็นตรงนี้มันก็จะเป็นการ
อืม
ให้เขาเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเราจริงจังแล้วนะกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเชิงโครงสร้างแล้วถ้าเราทำได้จริงเนี่ยอีก 2-3 ปีเนี่ยเศรษฐกิจมันจะสามารถกลับขึ้นไปโตได้ดีกว่านี้อาจจะกลับไปที่
ฮะ
3% 4% ต่อปี
ครับ
นี่เป็นการซื้อความหวังไว้
อืม
นักลงทุนต่างชาติเขาชอบแบบนี้อยู่แล้วเขามาแน่นอนถ้าเกิดเรามีโรดแมพตรงนี้เห็นชัดเจน
ครับ ครับ อืม
แล้วก็มองว่าเนี่ย4 ปีถ้าอยู่ในการบริหารราชการจะทำตรงนี้ให้ได้
อืม
และขณะเดียวกันอันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีส่วนตลาดหลักทรัพย์เขาทำเขาอยู่แล้วนะครับการที่จะเพิ่มมูลค่าให้บริษัทจดทะเบียน
ครับ
ผ่านโครงการ Jump Plus ก็ดีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเพื่อให้บริษัทต่างๆที่อยู่ในตลาดทรัพย์เขาพยายามที่จะ คิดว่าจะทำยังไงเนี่ยที่จะทำให้ราคาหุ้นเขาสูงขึ้น
อืม ครับ
คิดว่าจะทำยังไงเนี่ยทำให้
ครับ
ผลประกอบการเขาดีขึ้นนะครับตรงนี้ผมคิดว่าฝั่ง supply เนี่ยก็คือนโยบายรัฐบาล
อืม อืม
เรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดทรัพย์เอง
อืม
ส่วนฝั่ง demand รัฐบาลก็จะต้อง ใจป้ำหน่อยนะครับ
ครับ
คือเพราะว่าคนที่อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยจริงๆก็ถือว่า suffer มานานนะครับก็
อืมอืม
แต่ก็ถ้าไม่มีคนเหล่านี้เข้ามาเนี่ย
ครับ ครับ
บริษัทต่างๆก็ไม่สามารถระดมทุนได้นะฮะ
อา
บริษัทจะระดมทุนได้ก็ต่อเมื่อมีนักลงทุนที่
ครับ
กล้าหาญเข้ามา
ครับ
มาซื้อขายหุ้นมาลงทุนในตลาดหุ้นเขาถึงได้เงินออกไป
อืมอืม
ขยายกิจการ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยรัฐบาลก็ต้องดึงเงินให้เข้ามาเพิ่มขึ้น เพราะรัฐบาลรู้อยู่แล้วว่ามารอบนี้เนี่ยนักลงทุนเนี่ยอาจจะไม่เจ็บตัวแน่นอนแล้วล่ะเพราะรัฐบาลกำลังจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจอยู่
ครับ อืม
กำลังจะ แก้ปัญหาเรื่องบริษัทจดทะเบียนต่างๆกำลังจะทำเรื่องกิโยตินกฎหมายทำให้ทุกอย่างมันคล่องขึ้น หรือทำให้ไม่มีการโกงกันในตลาดหุ้นได้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ย
ฮะ
ตรงนี้ผมคิดว่ารัฐบาลก็มั่นใจอยู่แล้วทำเรื่องนี้อยู่ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าคน ที่เข้ามาในตลาดหุ้นรอบนี้เนี่ยมันจะเจ็บตัว
ครับ
นะครับเพราะถ้ารัฐบาลทำแบบนี้แล้วเนี่ยโอกาสเจ็บตัวก็จะน้อย
อืม
ฉะนั้นก็ควรจะกล้าในการให้สิทธิประโยชน์เยอะๆในการที่จะดึงเงินเข้ามา
โอเค อืม ครับ
ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ เพราะมันเป็นการสร้าง wealth effect ในระบบ
อืม
ตลาดทุนแล้วก็ทำให้คนเรามีเงินออมที่สูงขึ้นโดยเฉพาะวัยเกษียณเนี่ยวันนี้เนี่ยเรา เกษียณกันไปแต่ว่ามีเงินใช้น้อยมากนะครับก็เป็นภาระรัฐบาลอีก
ครับ อืม
ถ้าทุกคนมีเงินออมอยู่ในตลาดหุ้นแล้วตลาดหุ้นดี ก็เป็นเหมือนที่หลายประเทศเขาทำกันเนี่ยเขาให้ความสำคัญตลาดหุ้นเขามาก
อืม
เพราะเขารู้ว่าเป็นแหล่งออมเงินเลยอ่ะของคนของเขา
ฮะใช่
ฉะนั้นเวลาตลาดหุ้นมันดีเนี่ย ผลตอบแทนต่างๆ ที่มันได้ออกไปเนี่ย ทุกคนก็สามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ แล้วรัฐบาลก็จะเก็บภาษีได้เพิ่มมากขึ้นถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นด้วยแบบนั้นมันก็เหมือนเป็นการลงทุนของภาครัฐนั่นแหละอาครับผม
ใช่เลยใช่เลย ครับ
อะ
ครับ
หลายคนก็คิดเหมือนพี่ทอมแหละครับคือบางคนเป็นนักลงทุนอาจจะน้อยอกน้อยใจว่าเอ๊ะเป็นกลุ่มเราเป็นกลุ่มคนที่รัฐบาลมองไม่ค่อยเห็นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหรือเปล่าก็เดี๋ยวคาดหวังกันในอนาคตนะครับทีนี้ถามเรื่องเฟดบ้างอะเฟดเพิ่งมาแตะเบรกว่าอย่าเพิ่งคาดหวังการลดดอกเบี้ยเร็วๆจากเขามากจนเกินไปอันนี้จะกระทบกับการลงทุนไหมครับ
ผมคิดว่าน้อยนะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเราไปดูเนี่ยที่ผมบอก3ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่ตลาดทุนโลกก็ดีมากๆเลย
ครับ
และ3ปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้เป็นช่วงที่เฟดลดดอกเบี้ยอะไรที่กล้าหาญมากนะเพิ่งจะมาลดปีที่แล้วนะครับ
อือฮึ ครับ
แล้วก็ ลดปีนี้ไปอีก2ครั้งเนี่ย ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับแต่ว่าฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่า
ครับ
ตลาดหุ้นก็แล้วแต่แน่นอนการลดดอกเบี้ยเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับ ลดมันก็ช่วยทำให้ ต้นทุนในการลงทุนมันก็ลดลงเนี่ย
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่าระดับจุดนี้เนี่ยถ้าเรามองในแง่ของ real interest rate คือถ้าเรามอง ระดับของดอกเบี้ยเมื่อลบกับเงินเฟ้อที่เขามีอยู่เนี่ย มันก็อาจจะเหลือรูมที่ลงไปได้อีกไม่มากอยู่ดีนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่า
ฮะ
ก็ถูกแล้วที่คุณพาวเวลเขาไม่ได้ส่งสัญญาณชัดเจนขนาดนั้นเพราะเขาก็พยายามจะดูว่า เงินเฟ้อเนี่ยตกลงมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเขาก็ยังไม่แน่ใจเรื่อง
อืม
การนโยบายขึ้นภาษีว่าสุดท้ายมันจะส่งต่อมาขนาดไหน
ครับ
นะครับแล้ววันนี้ก็อยู่ที่ภาวะมืดมนด้วยนะครับเพราะ government ยัง shutdown อยู่ยังไม่เห็นตัวเลขการจ้างงานอะไรต่างๆ ที่มันจะสามารถทำให้เขามีภาพชัดขึ้น
อืม
มันก็คงเป็นแนวของแบงก์ชาติอยู่แล้วก็ต้อง conservative ไว้ก่อนด้วยการส่งสัญญาณแบบนี้แต่ผมเชื่อว่ายังมีโอกาสลงได้อีกอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืมอา
เพราะถ้าเกิดสมมติเงินเฟ้อมันยืนสมมติมันยืนอยู่ที่ 3% เนี่ยดอกเบี้ยเขาวันนี้อยู่ที่ 4% นะครับมันก็ real interest rate ก็อยู่ประมาณ
ก็ยังมี gap อยู่ ครับ
1% อยู่นะครับก็อาจจะลงมาได้อีกสักแต่คงไม่มากผมคิดว่าอย่างเก่งก็อีก50
อืม ครับ อืม
สตางค์
อืม
อีก2ครั้งนะครับฉะนั้นเนี่ยก็
ครับ
อยู่ในวิสัยประมาณนี้เนี่ยฉะนั้นผมคิดดอกเบี้ยคงไม่ได้เป็นจุดหลักที่จะเป็นแรงขับเคลื่อน ตลาดทุนโลก ขยับต่อไปนะครับ
ครับ
ต่อไปคงเรื่องของผลประกอบการซึ่งที่ผ่านมามันก็ยังดีอยู่นะครับ
อืม
ดอกเบี้ยคงไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่คงไม่ได้เป็นแรงขับเคลื่อนเท่าไหร่
ฮะ
อย่างถ้าเราดูยุโรปเขาหยุด ลดละหยุดลดดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าเขาลดก่อนสหรัฐ
ครับ
แล้วก็วันนี้ยิงระดับของเขาเนี่ยต่ำกว่าสหรัฐอยู่ประมาณ 2% อยู่แล้วฉะนั้นเขาคิดว่าเขาหยุดละประมาณ
อืม
2% ของเขา
อืม
ส่วนสหรัฐเองผมคิดว่าระดับสุดท้ายอายุประมาณสัก 3.5% ตอนนี้ก็อยู่
ครับ
4 ก็คงได้อีกประมาณ50 สตางค์
อืม
ฉะนั้นผมคิดว่าดอกเบี้ยก็คงไม่ใช่เป็นตัวที่จะขับเคลื่อนอะไรมากมาย
ครับ
แต่ตัว QT นี่น่าสนใจนะครับ QT เนี่ยที่เขาจะหยุดทำ QT QT ก็คือการที่เขาดึงสภาพคล่องออก
อืม
นะครับ QE คือใส่สภาพคล่อง QT ก็ดึงสภาพคล่องออก คือสภาพคล่อง ของการทำนโยบาย Q quantitative พวกนี้ก็คือการไปโฟกัสที่
อา
ดอกเบี้ยระยะยาวนะครับดอกเบี้ยนโยบายเขาเนี่ยเป็นการ target ที่ดอกเบี้ยระยะสั้น เอาดอกเบี้ยระยะสั้นลงมาแต่ yield curve มันต้องมองทั้งเส้นก็คือ
ครับ
ดอกเบี้ยยาวคือพวกดอกเบี้ย10 ปีซึ่งอันนี้จะเป็นดอกเบี้ยที่มีความหมายสำหรับภาคธุรกิจ
10ปี ครับ
แล้วก็การซื้อบ้านซื้ออะไรเพราะว่าดอกเบี้ยส่วนใหญ่จะอิงในตัวดอกเบี้ย10 ปีของสหรัฐ
อืม
นะครับการทำ QE QT ก็คือการ ซื้อ เอาเงินเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล
อืม
10 ปีหรือดึงเงินออกขายทิ้งนะครับเป็นการเอาเงินเข้าเงินออกเนี่ยจากภาครัฐแล้ววันนี้เนี่ย
ครับ
การหยุดทำ QT คือหยุดดึงสภาพคล่องออกก็หมายความว่า เฟดอาจจะอยากเห็น ดอกเบี้ยระยะยาวให้มันยืนอยู่ได้ประมาณนี้หรือลงมาได้อีกนิดหน่อย
ครับ
นะครับเพราะที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่าโอเคมันเริ่มตึงๆนะครับก็
อืม
ถ้าหยุด QT ปุ๊บดอกเบี้ย10 ปีนะครับก็อาจจะลงมาได้หน่อยหนึ่งนะครับเพราะมันไม่มีการดึงสภาพคล่องออกละ
ครับ อืม
ตรงนี้ผมคิดมันก็จะยังเป็นแรงที่จะส่งเข้ามาได้อีก
อะฮะ
นะครับแต่ก็คงลงได้ไม่มากแต่ว่าฉันผมคิดประเด็นถึงดอกเบี้ยผมไม่ได้มองว่าเป็นประเด็นใหญ่
โอเค ครับ
ประเด็นใหญ่ก็คือ1ของสหรัฐเองนะครับก็คือเรื่องของ valuation หุ้นเขาเองมันขึ้นมาเยอะนะครับแล้วก็มัน
ครับ
outperform หลายชาติ แล้วก็หุ้นใหญ่ๆโดยเฉพาะหุ้น7นางฟ้าอะไรต่างๆมันมีความแพงมากพอสมควร
อืมครับ
นะฮะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยถ้าจะให้ perform ระดับนี้ไปเรื่อยๆคงไม่ง่าย
อืม
นะครับแต่ว่าอาจจะมีพวก second line third line ที่ไม่ได้ขึ้นมากมายเท่าไหร่เนี่ยอาจจะเป็นหุ้นที่ปรับขึ้นแต่หุ้นโดยรวมผมคิดว่า
ครับ
upside ไม่น่าจะเยอะแล้วนะครับหุ้นสหรัฐเนี่ย
อืม อืมอา
ฉะนั้นข้อดีสำหรับเราก็คือว่านักลงทุนก็จะเริ่มมองที่อื่นละ
อืม
นะครับแล้วถ้าปีหน้าเป็นปีที่ทุกคนบอกว่าโอเคธีม AI เริ่มพอกันแล้วดีกว่า
ครับ
รอดูก่อนว่า AI มันจะไปได้ขนาดไหน
ครับอืม
ก็จะต้องมาโฟกัสพวกแล้วถ้าเกิด ทั่วโลกเข้าสู่ภาวะที่ตลาดหุ้นไม่ได้ขึ้นกันมากมายแล้วเนี่ย ก็อาจจะมาดูตลาดที่ยังมีความเป็น old economy ยังมีความที่เป็น income market แทนที่จะเป็น growth market
อืม ครับ
ก็อย่างตลาดหุ้นไทย <laughs> ก็จะเข้าธีมนะครับสมมติถ้าเป็นลักษณะนั้นนะว่าทุกคนก็โอเค
<chuckles> โอเค อืม
ตลาดไม่มีที่ไหนที่จะให้ return 60-70% อีกแล้วเหมือนปีนี้ อาจจะเหลือกัน 10% 5% เหมือนปกติแล้วเนี่ยเขาจะมามองตลาดไหนที่มันยังอาจจะให้ยิวสูงตลาดไหนที่มีโอกาสขึ้นได้เยอะ
ครับ อืม
เราก็อาจจะ เข้าอยู่ในกลุ่มนั้นได้แต่ว่า
โอเค
แน่นอน เราก็ต้องทำการบ้านเยอะนะครับในแง่ของรัฐบาล
อืมอืม อืมอืมยังมีมุมให้ลุ้นได้อยู่เหมือนกันนะครับทีนี้ฮะอีกสักคำถามหนึ่งก็กำลังจะกลับมาที่ตลาดหุ้นไทยขอถามนอกสคริปต์บ้างเป็นที่ดีเบตกันเยอะมากครับว่าช่วงที่ผ่านมาหุ้นไทยมันมีตัวหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับ AI แล้วมันก็ขึ้นไปเยอะแล้วมันก็ dominate ตลาดอยู่พอสมควรในเรื่องนี้ทางฝั่งพี่ทอมเองมองยังไงบ้างถ้ามีตัวหุ้นตัวใดตัวหนึ่งที่มีอิทธิพลมากกับตลาดเกินไปเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดปกติไหมจริงๆก็เป็นไปตามกลไกตลาดของมัน
ผมว่ามันก็เป็นอย่างนี้นะครับคืออย่างหุ้นสหรัฐเองเนี่ย เจ็ดนางฟ้าเขาเนี่ยหุ้น7ตัวเท่านั้นเอง
อืม
มีน้ำหนัก 30% ของตลาด
ครับ
ของ index เขานะครับ S&P 500เนี่ยซึ่งก็เป็นที่รับรู้กันนะครับคุณก็แล้วแต่ว่าคุณเป็นนักลงทุนก็ต้องทำการบ้านหนักหน่อยว่า
อืม ครับ
คุณจะไปดูแต่เฉพาะตัว index หรือคุณจะแยกออกเป็นหลายๆอย่างก็มันก็ทำได้หมดฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราก็
อืม
อันนี้แค่เป็นดูประเด็น น้ำหนักก่อนนะ
ครับครับ
ว่าความใหญ่ของมันเนี่ยถ้ามันเป็นที่รับรู้กันก็ไม่ได้มีความหมายอะไร
อืม
เราก็สามารถที่จะ work out มาได้อยู่แล้วว่าโอเคมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
อย่างเดนมาร์กก็จะมีหุ้นไอ้ Novo Nordisk อะไรเนี่ยที่เป็นหุ้นบริษัทยาเขาเนี่ย
อาใช่ผลิตยา ครับ
ซึ่งเขาก็ใหญ่มากเลยนะครับ
อืม
น้ำหนักในนั้นก็ดึงได้เหมือนกัน
อืม
หรืออย่างไต้หวันเขาก็มีหุ้นพวกเซมิคอนดักเตอร์เขาก็เบลอเทอร์เลยนะครับมันก็
ใช่
คือมันก็เป็นแบบนี้ครับก็คือแต่ละตลาดก็จะมีหุ้นตัวใหญ่ๆซึ่งก็จะมีน้ำหนักเยอะอันนี้เป็นประเด็นว่าน้ำหนักผมคิดว่าไม่ใช่ประเด็นมันก็เราสามารถที่จะ
อืม ครับ
work out กันได้ว่า
อืมแค่เราเข้าใจอืม
การขึ้นของดัชนีมาจากไหนถ้าเราเข้าใจมันแต่ว่า
อืม
ในเรื่องของ ถ้ามันมีการ มาทำราคาไหมอะไรเงี้ยอันนี้ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องของ
อืม ก็เป็นอีกเรื่อง
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้กำกับดูแลกฎเกณฑ์ก็จะต้องเข้าไปจัดการถ้าเผื่อรู้สึกมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะครับหรือว่าทำไมหุ้นตัวนี้มันโหมันเทรด
อืม ครับ อืม
PE สูงจัง
ครับ
หรือทำไมมันกระจุกตัวในแง่ของการซื้อของคนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อันนี้เป็นเรื่องของ
อืม
ผู้จัดผู้กำกับนะครับก็ต้องเป็นคนดูแลเรื่องเหล่านี้ครับ
ครับ โอเคสุดท้ายครับพี่ทอมมีอะไรอยากฝากไปยังนักลงทุนช่วงนี้บ้างเชิญเลยครับ
ก็ช่วงนี้ก็ยังต้องมีความระมัดระวังในการลงทุนนะครับเพราะว่ามันก็ถือว่ามันก็ยังไม่ง่ายอยู่นะครับแล้วก็ถ้าใครที่พลาดการลงทุนในต่างประเทศไปผมคิดว่าก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าโอกาสการลงทุนก็มีตลอดต่อเนื่องนะครับเพียงแต่เราอาจจะพลาดไอ้จุดที่มันขึ้นไปสูงๆแล้วแต่มันก็ยังมีหุ้นที่น่าสนใจแต่วันนี้ที่จำเป็นที่สุดที่ต้องทำคือการกระจายความเสี่ยง
ครับ
ออกจากตลาดหุ้นไทยไปสู่ตลาดหุ้นอื่นนะครับการลงทุนใน
อืม
ตลาดหุ้นเดียวผมคิดมันไม่ work นะครับ
ครับ
หรืออเมริกาที่เดียวมันก็ไม่ work นะครับหรือจีนอย่างเดียวก็ไม่
ครับ
work นะวันนี้ผมคิดว่าโอกาสดีคือเรามีช่องทางในการลงทุนเยอะแล้ว ในตลาดหุ้นเองถ้าใครที่ไม่มีบัญชีเปิดหุ้นกับต่างประเทศ ก็สามารถลงทุนพวก DR ได้นะครับ
อืม
หรือว่าวันนี้โบรกเกอร์ไทยก็ให้บริการการลงทุนในต่างประเทศผ่านแอปของเรากันเองนี่แหละนะครับซึ่งก็สามารถพา
ครับ
ทุกคนไปลงทุนในต่างประเทศได้ซึ่งผมยังเชื่อนะครับว่าการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย
อืม
ถ้ามีการกระจายความเสี่ยงดีๆเนี่ยก็ยังสามารถเป็นทางออกในการลงทุนที่ดีได้นะครับและในระยะ
ครับ
1 ปีข้างหน้าเนี่ยผมก็ยังเชื่อมั่นในตลาดหุ้น โดยรวมนะครับว่าถ้าเรามีการกระจายความเสี่ยงดีๆนะครับและตลาดหุ้นไทยก็ ยังมีตัวเลือกที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ dividend stock หรือว่าอาจจะเป็นการคาดเดาว่าปีหน้ารัฐบาลไหนจะเข้ามาแล้วรัฐบาลจะทำนโยบายด้านไหน
อืม
ก็ยังสามารถเป็นทางเลือกได้ดี
ครับ
แต่วันนี้การลงทุนในหุ้นปันผลในประเทศไทย หุ้นพวก defensive หน่อย หรือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภค ซึ่งจะได้ประโยชน์จากพวกคนละครึ่ง plus อะไรเนี่ยก็น่าที่จะมีความน่าสนใจครับ
ครับ โอเควันนี้คุยกันหลายเรื่องเลยได้ประโยชน์มากทีเดียวนะครับขอบคุณคุณไพบูลย์นะครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ คุณบอยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชวนคุยในหลากหลายประเด็นเลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้กับทุกท่านเอาไปปรับพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันกันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวคาดหวังกันด้วยผมเชื่อว่าท้ายที่สุดเนี่ยถ้ารัฐบาลมีนโยบายที่ถูกต้องเนี่ยประเทศมันก็จะเดินหน้าต่อไปได้ตลาดทุนก็จะเดินหน้าต่อไปได้เองนะครับภาคเอกชนตลาดหลักทรัพย์สำนักงานกลต.ผมเชื่อว่าองค์กรเหล่านี้พร้อมอยู่แล้วนะครับที่จะขับเคลื่อนตลาดทุนนะครับขอแค่นโยบายที่มันชัดเจนนะครับแค่นั้นเองนะครับ นี่คือประเด็นที่เรามาพูดคุยกับรายการ SET Face to Face ประจำวันนี้นะครับก็ติดตามรายการของเราได้เป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา 11:30 น.แบบนี้วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ